สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หมอออมมี่นะคะ วันนี้เราจะมาในหัวข้อ random นะคะ กับหัวข้อช่วงนี้คนของคุณนะคะ รักเก่ารักใหม่ ไม่ใช่สิต้องรักเก่าสิ <laughs> ล้อเล่นนะคะ รักเก่าของคุณคนนี้นะคะ ที่คุณเลิกไปแล้วเป็นภรรยาเป็นสามีก็ได้นะคะ เขาอยู่กับมือที่สามคนที่เขาแย่งคุณไป คนที่เขาทำชีวิตรักคุณพัง ทำให้คุณต้องเสียใจ ทำให้คุณต้องเสียเวลาค่ะ เขาเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูหัวข้อนี้ หัวข้อ random หากใครคิดว่าไม่ตรงนะคะ ก็เลื่อนผ่านไปได้เลย เราไม่ว่ากันรอดูหัวข้อใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยค่ะ เชื่อมั่นในไพ่ออราเคิล ยิปซี โอรากุรุ สามสำรับค่ะวันนี้รัวๆเลยค่ะ อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ เขาคิดถึงเขาสองคนนั้นที่คุณอยากรู้นะคะ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ขออนุญาตนะคะดูดวงเขานิดนึง ดูใจเขาหน่อยหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนั่นเอง โดยไพ่ออราเคิลก่อนเลยจ้ะ ช่วงนี้นะคะ คนของเราที่อยู่กับเขาคนนั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ว้าว โอ้โห my god เขาคนนั้นก็ขึ้นเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย เขาคนนี้แต่งตัวดูดี ดูสวย ดูหล่อ ดู perfect ดู smart มากๆนะคะ ก่อนหน้านี้เขาเคยคิดที่จะไม่จริงจังกับคนคนนี้นะ เขาเคยคิดแค่เล่นๆ คุยไปก่อน ชิลๆ เหงาก็เจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ต่อไปมันไม่ใช่ค่ะ เขาค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ บางคนทำงานที่เดียวกันด้วย เออ บางคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็มี ได้มีการนัดแนะนัดหมายไปกินข้าวแบบเพื่อน แบบเพื่อนร่วมงาน แบบคนรู้จัก หรือแบบเพื่อนแนะนำมาให้ได้คุยกันอะไรแบบนี้ไปก่อน ถ้าคุณคิดว่าตรงกับคุณหัวข้อนี้นะคะ ดูต่อแม่หมอได้เลยนะคะ ไม่ตรงก็เลื่อนผ่านไปได้เลยจ้า อ่ะ ดูต่อค่ะ แล้วคนของเราคนนี้ค่ะ คิดยังไงกับเขาคนนี้คะ ว้าว ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้นะคะ เขาคิดว่าคนคนนี้ มุ่งหวังผลประโยชน์ มุ่งหวังการเงิน มุ่งหวังอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาช่วยเขาได้ ที่เขาให้ไม่งงนะ ให้คนของคุณอะช่วยเขาได้ โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ อืม บางคนเนี่ยแอบทำอะไรแบบ ลับๆแบบผิดๆแบบไม่ค่อยดีอยู่ หรือถ้าตีอีกรูปแบบหนึ่ง มีการจดทะเบียนเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เออ มีเกณฑ์นะ แต่คนของคุณเมื่อจดไปแล้ว เมื่อทำไปแล้วรู้สึกหวาดระแวงอะ ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะคะ เขาเกิดหวาดระแวงกับคนคนนี้มากๆเลย ไม่เชื่อมั่น หรือไม่เชื่อใจ หรือมีคนบอกเขาว่าอย่าเชื่อใจ คนคนนี้เยอะ เขาอาจจะหลอกก็ได้ เขาอาจจะคิดไม่ดีก็ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ มันมีการหักหลังกัน นิดหน่อยที่เขารู้สึกได้นะ มันจะมีการแบบรู้สึกหวาดระแวงกันอะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะรู้สึกเองก็ได้ หรือจะมีคนบอกเขาก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคนนี้อีกคะ นี่ไงมั่นใจเลยค่ะว่า ไม่ดีค่ะ มันเป็นเรื่องผิดผิดเรื่องลับๆ โดยเฉพาะเรื่องผิดกฎหมาย ผิดข้อตกลง การหลอก การเห็นผลประโยชน์มากกว่าหัวใจ อะไรสักอย่างแล้วมันเป็นเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะคะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณกับเขาสองคนยังไงก็มีเวรมีกรรมร่วมกันมามั่นใจเลยค่ะ แม่หมอล้านเปอร์เซ็นต์เลยอะออกมาย้ำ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 แบบเนี้ย จากที่เขาเคยไม่จริงจัง จากที่เขาเคยจะเล่นๆ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เล่น แล้วพร้อมที่จะทำให้ชีวิตของคุณและเขาพังลงไปด้วยน้ำมือเขา อืม เขาคิดว่าการตัดสินใจของเขา มันเป็นเรื่องสนุก แต่การตัดสินใจคนคนหนึ่งแม่หมอพูดเลย คุณไม่รู้เลยนะว่าคุณจะทำให้คนอื่นต้องเสียใจอีกหลายคนมากๆ กับสิ่งที่คุณทำลงไป กับสิ่งที่คุณแค่เล่นตลก กับสิ่งที่คุณ เล่นๆ แกล้ง หยอก ผลประโยชน์ แต่ไม่ใช่ค่ะ เขาคนนี้เสียใจหนักมาก แล้วคุณจะมีบ่วงกรรมเนี่ยติดต่อกันไปนานมาก มันจะเป็นการเรื่องของเกี่ยวกับการหลอก หลอกเรื่องเงินผลประโยชน์กับรักสามเศร้า ความสัมพันธ์เขาไม่ค่อยดีค่ะ แม่หมอมั่นใจว่ามีปัญหา พอสมควรนะคะอ่ะคนคนนี้ค่ะ คิดยังไงกับคนของเราโดยไพ่ยิปซีสำรับนี้ของแม่หมอค่ะ คิดยังไงหรอ โอ้ my god นี่ไง เขาไม่ได้มีคนของคุณคนเดียวนะ เขามีคนอื่นแอบซ่อนแอบหลบแอบคุยแอบคบอยู่นะคะเนี่ย เขาเองอะรู้ตัวด้วยนะว่าทำไม่ดี เขาเองนะ รู้ตัวว่ามันผิด แต่เขาก็ทำค่ะ บางคนอ่ะไม่ได้คุยกับคน อีกคนอ่ะมันมีสองมีสามอย่างนั้นเลยนะคะ เออ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันน่าจะทำให้อะไรดีขึ้น มันน่าจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่าอยู่กับคนของคุณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คบเผื่อเลือกอะไรประมาณนี้นะคะ คบเพื่อผลประโยชน์ อืม แบบนั้นเลยเนี่ย ออกมาเนี่ย เขารู้สึกว่าเหมือนเขาไม่รู้สึกผิดด้วยซ้ำค่ะ เขารู้สึกที่เขาทำมันแบบ มันสนุก มันโอเค มันแฮปปี้กับชีวิตของเขา เออ แล้วเขาก็คิดว่าคุณอ่ะไม่ได้มีทุกข์ร้อนอะไร เขารู้ เขารู้สึกว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำ อืม หมายถึงคนของคุณนะ เขาคิดว่าคนของคุณอ่ะ ไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจ ตามเขาไม่ทัน อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรล่ะคะ มันก็จะเกิดเรื่องราวไม่ดีค่ะ มันเกิดการหึงหวง เอาบ้านบึ้มบ้านแตก วุ่นวาย รักสามเศร้า เราสี่ห้าคนมารวมกัน แล้วทำให้ไม่มีความสุข มีแต่เรื่องปวดหัว เดือดเนื้อร้อนใจ มีแต่เรื่องของอะไรที่แบบ เขาคิดว่ามันจะดีนะ แต่มันไม่ใช่ เออ เขาคิดว่ามันจะจบสวย แต่ไม่สวยค่ะ บอกเลยนะคะ ไม่ดีมากๆ และเดี๋ยวเรามาดูต่อในไพ่ โอรากุรุสำรับนี้นะคะ แล้วคนของคุณนะคะ รู้สึกตระหนักตึกตรองได้หรือยังคะ ตรัสรู้หรือยังเอ่ย ณ ตอนนี้ รู้ไหม เขาควบคุมอารมณ์เขาอยู่ค่ะ เขาควบคุมอารมณ์ตัวเองมากๆ เออ เขารู้สึกนึกถึงคุณเลยนะ เขารู้สึกนึกถึงคำพูดบางอย่างที่คุณเคยบอก ที่คุณเคยเตือน เคยบอกเขาดีๆด้วยความรักความห่วงใย อืม แต่เขาก็รู้สึกถึงว่า เขามาแล้วอะ เขาจบกับคุณแล้วอะ เขาต้องทำเพื่อ อ่า บางคนหน้าที่การงาน บางคนเพื่อผลประโยชน์ อะไรก็แล้วแต่มากมายค่ะ เออ บางคนเพื่อแบบ ก็รู้ว่าหลอกแต่ก็ต้องให้หลอก เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรสักอย่างนะคะเนี่ย อืม เขาควบคุมอยู่แล้วทำให้เขาอะไปเจอเรื่องนี้แล้วเขาก็นึกถึงคุณนะคะ เป็นคำพูดคุณเลยนะ ที่คุณเคยเตือนเขา คือคุณเคยบอกเขาอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้เขาคิดถึง ยังนึกถึงอยู่อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคนคนนี้ กับมือที่สามเนี่ยค่ะ นี่ไง แม่หมอมั่นใจนะ เขาอยากกลับมาหาคุณแล้วค่ะ เออ เขาจะมีเรื่องเถียงกันค่ะ นี่ไง เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับธุรกิจที่ไม่ลงรอยกัน เขาจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ด่ากัน เถียงกัน ความคิดคือแบบ ไม่ลงรอยกันแล้วอะ คือพูดอะไรก็อีกคนไปซ้าย คนไปขวา คนหน้า คนหลัง อะไรรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ เขาจะรู้สึกกับคนคนนี้นะคะ กับมือที่สามของคุณเนี่ยแหละค่ะ อืม อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวดูต่อค่ะ แล้วมือที่สามอะค่ะ คนคนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันนะ ลูกเนี่ยปิดท้ายปิดหน้าปิดหลังมากเลย เขาจะรู้สึกว่าคนของเขาอะก็อาจจะแค่รับผิดชอบกับคุณเรื่องลูก คุยกันเรื่องลูกแค่นั้น ก็ไม่ได้ว่าจะคิดไม่ดีอะไร เหมือน เหมือนกับว่าเขาเองทำไปก็ไม่ได้รู้สึกผลกระทบต่อคุณอะไรแบบนี้ เหมือนกับว่าคนของเขาก็ยังส่งเสียคุณอยู่นะ ยังให้ยังช่วยเหลือเพราะลูกเพราะหน้าที่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูต่อค่ะ ความสัมพันธ์ของเขาสองคนที่ไม่เกี่ยวกับคุณนะ จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ ไม่เลิกหรอก ถึงมีเรื่องไม่ดี ถึงจะเกิดอะไรขึ้น เพราะ เขาทำของค่ะ บอกเลยแม่หมอมั่นใจ คนคนนี้ซึ่งตะกี้ไพ่เดี๋ยวนะ ลื้อก่อนนะคะ ลื้อก่อนค่ะ <laughs> ขอโทษนะ ลื้อแป๊บหนึ่ง ตะกี้ถ้าเกิดว่าแม่หมอไม่เจอใบนี้ก็จะไม่พูดถึงนะ ใบนี้อ่ะในในสำรับอะค่ะ เป็นใบเดียวเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องทำข้าวทำของทำมนต์มนต์เสน่ห์เล่ห์กลอ่ะ เออ ให้คนของเราอ่ะรัก แล้วอยู่กับเขาตลอดไป โดยที่เขาไม่ได้มีความจริงใจให้เราค่ะ เขาคิดแค่ผลประโยชน์ คิดแค่เรื่องการเงิน แค่นั้นเอง แล้วอยู่ค่ะ ก็ไม่ได้กลับมาหาคุณนะ ใจแค่คิดถึง ใจแค่ตระหนัก ใจแค่รู้สึกตรัสรู้ได้ รู้สึกผิด เออ รับผิดชอบเราตามหน้าที่ แต่ไม่สามารถกลับมาได้แล้ว อืม ก็จะต้องแบบชดใช้กรรมกับคนคนนี้ต่อไป อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ในไพ่หากพาดพิงถึงใคร แม่หมอพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะมันไม่ได้ตั้งใจตัดไพ่สับไพ่ทุกครั้งที่ดูนะคะ ก็คือตามหน้าไพ่เลยนะคะ เพราะเป็นหัวข้อแรนดอม ทุกคนสามารถดูได้หมดเลย เพราะแม่หมอมั่นใจว่าทุกคนก็จะต้องมีเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนสี่ห้าคนลุงลัง พอสมควรในช่วงนี้ในตอนนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับทุกคนมากๆที่น้อยคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเออฉันก็แฮปปี้รักกันดีไม่ได้มีอะไรเนาะอะไรแบบนี้ค่ะแต่จริงๆแล้วคนอีกหลายร้อยล้านคนที่เขามีปัญหาเรื่องนี้ไงแม่หมอก็เลยขออนุญาตจัดทำคลิปนี้ให้ทุกคนที่อยากรู้เนาะได้มารับชมรับฟังกันไปเป็นแนวทางอย่าเครียดนะคะทำให้คุณได้ได้คิดแต่ว่าเอ้ยแล้วคุณจะควรทำยังไงต่อไปถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณถ้าคุณฟังแต่ต้นคลิปคุณจะรู้ว่ามันตรงหรือเปล่ากับชีวิตของคุณกับเขาสองคนคุณจะรู้สึกว่าอ่ะตรงถ้าตรงฟังต่อแล้วมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นแบบที่แม่หมอดูให้นะตอนนี้เลยค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะก็ปล่อยเขาไปค่ะเราก็รีบ move on เข้มแข็งให้เร็วที่สุดเพราะแม่หมอมั่นใจว่าทุกดวงดวงทุกคนเนี่ย เข้มแข็งไวมากแล้วก็ move on ไวเวอร์นะคะแม่หมอมั่นใจว่าทุกคนทำได้เช่นเดียวกับแม่หมอนะคะสิ่งที่แม่หมอมาบอกประสบการณ์มานั่งดูดวงมันเป็นอะไรที่บางเรื่องแม่หมอก็โดนมากับตัวเออประมาณนั้นก็เลยคิดว่าต้องเชื่อแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ก็แม่หมอก็ไม่ได้เชื่อหมดในเรื่องดวงก็เผื่อใจไว้บ้างเนาะว่ามันต้องมีเผื่อใจอยู่แล้วค่ะการดูดวงมันไม่ได้ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทุกคนต้องมาเชื่ออะไรแบบนี้ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านไปได้เลยแต่หากใครฟังแล้วรู้สึกเป็นประโยชน์รู้สึกคิดได้ move on ได้ก็ดีมากๆแม่หมอก็ดีใจกับทุกคนนะคะหากมันไม่ใช่แล้วก็หรือหากหากเขาจะใช่อ่ะคุณก็ไม่ต้องไปวิ่งตามให้เหนื่อยแล้วค่ะคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปทำตัวเองให้ดูสวยดูหล่อดูเก่งดูดีขึ้นทำตัวเองให้มีความสุขเซฟใจตัวเองนิดนึงค่ะว่าเออเราเจ็บพอแล้วมั้งเราไม่ต้องไปเจ็บนานนะคะมันยิ่งทำให้คุณอาจจะบางคนหน้าแก่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เอาไปขอแนะนำเนาะเอออย่าคิดเยอะนะคะก็เอาเป็นแบบนิดหน่อยรู้ว่าต้องมีคนคิดอะค่ะแม่หมอเองก็คิดแม่หมอเองก็เจ็บแม่หมอเองก็กว่าจะ move on ได้ก็นานพอสมควรนะคะก็ทำนู่นทำนี่ไปดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวทำบุญไหว้พระหรือเนี่ยเอาจิตมาดูมามาดูดวงให้ทุกคนได้รับรู้นะคะเอออย่างเงี้ยมันก็จะดึงจิตเราได้เหมือนกันดึงใจเราได้เหมือนกันดึงกายเราได้เหมือนกันไม่ให้เราคิดมากแล้วไปเครียดแม่หมอจะมีคตินะแล้วแต่ทุกคนจะทำไหมนะแบบทำตัวเองให้ดีดีกว่าทำตัวเองให้มีค่า ค่าของเราอะไม่ได้ว่าทุกคนต้องบอกว่าเนี่ยแค่นี้มันมีค่าหรอ เอาอย่ามา อย่ามาประมาทในค่าของคนอื่นค่ะ ค่าของคุณอาจจะเลิศเลอ perfect แอร์โฮสเตสจวดอะไรแม่หมอไม่รู้ เออ รวยร้อยล้าน แต่ค่าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทุกคนมองค่าแต่ละคนต่างกันค่ะ มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะว่า อ๋อแค่นี้มึงก็ดีแล้วหรอ กูดีกว่ามึงอีก เอานั่นมันชีวิตคุณค่ะ เออ เขาเรียกว่าสังคมแต่ละคนแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกัน อืม ตรงนี้แม่หมอคิดว่าอ่ะแม่หมอก็ดีขึ้นแล้ว บางคนอาจจะแบบมึงก็ได้แค่นี้แหละ อะไรแบบเนี้ย นั่งแพบนั่งพูดอะไรก็ไม่รู้เพ้อเจ้อ โลกสวย ก็ไม่ได้โลกสวยนะ ตอนนี้โลกแห่งความจริงที่ทุกคนเจออยู่อ่ะ มันก็เลวร้ายพอสมควร มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่แบบทุ่งลาเวนเดอร์ให้เราเดินไปแบบไม่มีหนามไม่มีอะไรเหยียบเท้าให้คุณเจ็บ ตอนนี้ เยอะแยะเลยค่ะ ยิ่งกว่าหนาม ยิ่งกว่าหิน โอ้โห มาก ตะปูเศษกระจกแบบ มันเป็นอะไรที่บางคนก็วางแกล้งเราไว้อะ เออ ให้เราเดินไป เจ็บๆ อย่างนั้นอะ สะใจดี กูอะใส่รองเท้าอย่างดี แต่มึงอะเดินเท้าเปล่า อีแตะช้างไปอะไรอย่างเงี้ย บางคนเป็นอย่างนั้น เปรียบเทียบเยอะเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ อินไงลาม่านะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่เสียอกเสียใจผิดหวังนะคะ แล้วก้าวต่อไป สู้ต่อไป สตรอง แล้ว move on ให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ